สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่กิ๊ฟกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะชวนมาทำไก่สไปซี่บิ๊กวิงนะคะ พอดีว่าได้ผงสไปซี่ตราโลโบจากเซเว่นมานะคะ ก็เลยอยากมาลองทำดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ไม่เคยทานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ติบของเราวันนี้ก็จะเป็น ปีกไก่เต็มนะคะ ก็จะมีปีกไก่บนปีกไก่กลาง แล้วก็ปีกไก่ปลายนะคะ ซึ่งแม่กิ๊ฟหั่นแยกเรียบร้อยนะคะ ก็ส่วนผสมก็จะมีผงหมักไก่สไปซี่ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ มีแค่สองอย่างเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็จะเริ่มจิ้มไก่นะคะ ขอใช้ตัวช่วยนิดนึงนะคะ ที่จิ้มไก่นะคะ หรือว่าใครไม่มีก็ไม่ต้องจิ้มก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้มีดจิ้มก็ได้เนาะ ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ ผงหมักซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ พอจิ้มเนื้อไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่ผงหมักสไปซี่บิ๊กวิงลงไปนะคะ ตัวนี้ ก็จะใส่ไปเลยค่ะทั้งซองเลยนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ หนึ่งช้อน อ่ะ แม่กิ๊ฟใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะใช้ถุงมือนะคะ ช่วยขยำ หมักเนื้อไก่ให้เข้ากันนะคะ ใครไม่มีถุงมือก็ใช้ช้อนคนหรือว่าถุงพลาสติกที่สะอาดนะคะ นำไปล้างแล้วก็นำมาขยำได้นะคะ โอเค แม่กิ๊ฟก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ อ่า จะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอนะคะ เพราะว่าหิวแล้ว อยากกินแล้วนะคะ หรือว่าใครมีเวลาก็หมักไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่แช่ตู้เย็นไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะนำไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันกันเลยนะคะ ก็จัดเรียงใส่หม้อทอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อทอด เอ่อ เมื่อกี้แม่กิ๊ฟเอาทอดไก่ให้ลูกนะคะ ใช้ต่อกันเลยนะคะ เพราะว่าต้องทอดของลูกก่อน ลูกเพิ่งสามขวบกับหนึ่งขวบกว่านะคะ เขายังกินพริกไม่ได้เนี่ยค่ะ ก็เลยขอ ทำของลูกก่อน แล้วก็ค่อยมาทำตัวสไปซี่เนาะ ก็ใส่เนื้อไก่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบยัดแน่นใช้พื้นที่ใช้สอยอย่างเต็มที่นะคะ ตัวนี้จะเป็นหม้อทอด smarthome สามจุดห้า ลิตรนะคะ ก็จะใส่เข้าไปในหม้อทอดกันเลยนะคะ ก็กดเปิด อาจะใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วก็ตั้งเวลา สิบ นาทีก่อนนะคะ แล้วก็กดเปิดนะคะ ตัวนี้เป็น smarthome นะคะ สามจุดห้า ลิตรค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม วี ศูนย์สองหนึ่ง นะคะ เป็นระบบดิจิตอลนะคะ ก็ใช้งานดีอยู่นะคะ เสียงเบานะคะ เดี๋ยวอีก สิบ นาทีเรามาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ครบ สิบ นาทีกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็จะมาเปิดนะคะ อืม ดูสีสันของเขาแบบ น่าทานมากๆ สีออกส้มๆแดงๆ กลิ่นแบบหอมมากเลยนะคะ อ่า จะพลิกกลับด้านก่อนนะคะ โอเค กลับด้านเนื้อไก่เรียบร้อยนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่หม้อทอดอีก สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวครบ สิบ นาทีมาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็จะเปิดแล้วนะทุกคน ใช้มือดันนิดนึง สีสันสวยงามนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะกลับด้านเดิมด้านหนังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเอาเข้าหม้อทอดอีกประมาณ สอง นาทีนะคะ เพราะว่าอยากให้หนังเกรียมๆนะคะ กรอบๆจะได้อร่อยนะคะ หรือว่าใครชอบแบบนุ่มๆ ก็ไม่ต้องเอาเข้าหม้อทอดอีกแล้วก็ได้นะคะ สามารถกินได้เลย ส่วนปีกเล็กนี้นะคะ แม่กิ๊ฟก็จะนำออกใส่จานนะคะ ปีกปลายเนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่เล็กและบางนะคะ สุกแล้วเกรียมเรียบร้อย สุกแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ โอเค แม่กิ๊ฟก็จะเอาเข้าหม้อทอดอีกสองนาทีนะคะ พอครบสองนาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะนำจัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่สไปซี่บิ๊กวิงของเรานะคะ สีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อืม กับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยร้อนๆยิ่งอร่อยนะคะ อืม ดูดู เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็จะลองไปกินกับข้าวดูนะคะค่ะมาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะตักข้าวสวยมาประมาณสามช้อนนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะกินแบบ low carb อยู่นะคะ ก็คือข้าวน้อย ข้าวประมาณสามช้อน กินข้าวช้อนยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็กินกับ เนื้อสัตว์นะคะ ประมาณครึ่งจานนะคะ แบบจะเน้นโปรตีนนะคะ โปรตีนล้วนๆ <laughs> อ่ะ จะชิมตัวปีกไก่บนก่อนนะคะ หรือว่าน่องไก่เล็กก็ได้เนาะง่ายๆ อืม อร่อยเข้าเนื้อมีความแซ่บ นิดๆ หวานหน่อยๆ ไม่เค็มนะคะ แบบกลมกล่อมแบบนัวแล้วมีความเผ็ดขึ้นมา กลิ่นแบบก็จะหอมเครื่องเทศ หอมพริกไทย มากๆเลยนะคะ
เฮ้ยยกหมูไว้เลย ยกหมูไว้ต้นๆเลยเฮ้ย
กินกับผักสด ผักกาดหอมนะคะ อันนี้แม่สามีปลูกเองที่หน้าบ้านนะคะ ไร้สารพิษ อืม อืม ปีกกลางบ้างนะคะ
เอาน้ำมา
อืม อร่อยนะคะ
เอาไปน้ำก่อนครับ ไปนอก น้ำก่อน
เป็นไก่ทอดที่ไม่เลี่ยนนะคะ
เฮ้ย
เพราะว่ามีความเผ็ดนิดๆ อืม อร่อย
โอ้ยนั่น เอาน้ำก่อน
อืม อร่อยมากทุกคน
หลามาไกลหลัง
เพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ก็วัตถุดิบน้อยนะคะ ใช้แค่เนื้อไก่ น้ำแล้วก็ผงหมักนะคะ ง่ายๆกันเลย จะเอาไปทอดไปย่างไปอบไปนึ่งก็ยังได้นะคะ วันนี้นะคะ แม่กิ๊ฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดรูปกระดิ่งเลือกทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่กิ๊ฟด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย